สวัสดีค่ะ แหบแห้ว Channel ค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม After กันนะคะ ไม่รู้ว่า After นี่หมายถึง After Life แบบว่าชีวิตหลังความตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เหมือนเกมนี้จะออกแนวซอมบี้มากกว่าผีนะคะ งั้นเราไปเล่นกันเลย อ๋อ เสียงน้ำ ได้แต่เดิน ในหัวมันว่างเปล่า เหมือนสติของตัวเองไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ได้แต่เดินไปเรื่อยๆ แม่น้ำ เมื่อวานฝนตกหนัก ทำให้แม่น้ำไหลเชี่ยวกรากกว่าเดิม อ๋อ ผู้หญิงเหรอเนี่ย หึ มีสองคน เธอไปทำอะไรตรงนั้น อันตรายนะ เอ๊ะ ระวัง เดี๋ยว ผู้หญิงจะกระโดดลงไปเหรอ อุ้ย เสียงน้ำ จะบอกนะว่าตกลงไปทั้งคู่ โอเค ขึ้น after แล้วนะคะ คุณผู้สร้างคือ DARETOKU RAKUDA นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อืม อุ้ย ฟื้นมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย อยากรู้ด้วย เออ เธอ ปลอดภัยสินะ ไม่สิ ต้องเรียกว่าไม่ปลอดภัยถึงได้มาอยู่ที่นี่ อันนี้สวรรค์เหรอ นรก เท่ากับว่าที่นี่เป็นโลกหลังความตายหรือเปล่านะ เออ คือ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจกระโดดลงไป คุณเลยต้องมาพัวพันด้วย อ้าว คือเป็นอุบัติเหตุเหรอ ฉันรู้ แต่มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ช่างมันเถอะ อือหือ ฉันเป็นคนที่สุขุมมาก เอ๊ะ ไม่ไม่ตกใจหน่อยเหรอ ไหนๆก็ไหนๆ ป่านนี้คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ก็ ก็จริงนะ แต่ทำไมถึงได้ตกลงไปในแม่น้ำได้เนี่ย จำได้ว่าตอนนั้นแค่จับมือเธอเฉยๆ อืม คือตั้งใจจะไปช่วยนึกว่าจะกระโดดน้ำตายใช่ไหม จริงสิ ยังไงแนะนำตัวกันไว้ก่อนดีกว่า ผมชื่ออุเอโนะฮิโร่ ฮิโร่เหรอ อาจจะเป็นฮิโรชิ ฮิโรโตะ ฮิโร่อะไรสักอย่าง เธอล่ะ ฉัน ชื่อ โอนากะ อากิโกะ อ๋อ ชื่ออากิโกะ ฝากตัวด้วยนะ โอนากะซัง อืม เราไปที่ไหนได้ งั้นถ้าที่นี่เป็นโลกหลังความตายจริงๆ จากนี้เราควรทำอะไรล่ะ อืม โอ้ มีพระด้วย ประตูเหรอ ลองไปดูไหม ไปด้วยกันก่อนไหม อืม ไปด้วยกันสิ ค่ะ โอ้ ในสุดเราก็รวมร่างเป็นหนึ่งเดียว ไหว้พระขอพรก่อนละกัน เจ้าพระคุณ ขอให้ลูกช้างรอดออกไปจากโลกประหลาดๆแห่งนี้ด้วยเถอะ สาธุ มันใช่เหรอ เดี๋ยวขอเดินรอบๆก่อนนะคะ เอ๊ ไปประตูไหนดีอะ มีสองข้าง มีสีน้ำเงินกับสีเขียวใช่ไหม หรือสีเขียวทั้งคู่ ลองไปซ้ายก่อนละกัน อ้าว เปิดไม่ได้ โอเค งั้นไปขวา อุ้ย โอ้โห อะไรกัน ที่นี่มัน โอนากะซัง เอ้า เอาโดนแยกกันเหรอเนี่ย โอเอโนะซัง เกิดอะไรขึ้น ฉันเปิดประตูไม่ได้ ลูกบิดไม่ขยับเขยื้อนเลย อะไรนะ เอาโดนจับแยกกันซะงั้น ไม่ได้ละ เอ๊ะ ทางนี้ก็เปิดเข้าไปไม่ได้ อืม ฉันจะลองหาดูว่าพอมีวิธีเปิดประตูไหม เดี๋ยวนะ ฉันอาจจะพูดอะไรแปลกๆ แต่ฉันไม่รู้สึกอยากผ่านประตูนี้เข้าไปเลย หมายความว่าไงน่ะ เส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางที่ฉันควรจะไป ฉันรู้สึกอย่างนั้น เพราะว่าฉันก้าวขาเข้าประตูไปไม่ได้ ถ้างั้นคงต้องรอที่นี่ ไม่อย่างนั้นก็ต้องหาทางอื่น แต่ว่าฉันจะลองหาทางอื่นดูก่อนก็แล้วกัน เข้าใจแล้ว ฉันก็จะลองหาทางอื่นดูด้วย อืม ระวังตัวด้วยนะ ค่ะ เฮ้ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย อุ้ย โอ้โหดูสิ โอ้โหหน้าใหญ่มากอะ โอ้ อุ้ยควรไปไหม โอ้โหฮะ ฮะ เอ๊ะทำไมเหมือนกลับมาอยู่โลกปัจจุบัน อุ้ยฮะ เชื่อมกันเหรอ โอ้โห ถ้าเกิดเจอผู้ติดเชื้อให้รีบหนีให้เร็วที่สุด ห้ามเข้าไปใกล้ผู้ติดเชื้อเด็ดขาด อืมผู้ติดเชื้อเหรอ ประกาศนี่มันอ๋อเสียงประกาศ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้เห็นเงาอยู่ข้างนอก ผู้ติดเชื้อนี่หมายถึงซอมบี้หรือเปล่า อู้ ออกมาได้ด้วยเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ เสียงเหมือน เครื่องบินบินอยู่เหนือหัวนะคะ ครั้งที่สาม อะไรครั้งที่สามอ่ะ มีรอยเลือดด้วยนะคะ ห้ามเปิด ในนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่ แต่เรา ไปไหนไม่ได้นี่นา จะไม่เปิดก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ อืม ไม่มีทางไปอ่ะ นี่ก็ต้องเข้าไป อยู่เข้าไปแล้วค่ะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ก็ ก็เออ ผู้ติดเชื้อเหรอ พระเอกตกใจบ้างหืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนรับกันอย่างนี้เลย ปะบ้าน่ะ อุ้ยอ้าวเดี๋ยวสิคะ เออหนีไปได้ปะ เอ้าทำไมวนกลับมาที่เดิมอะ อะไรอะ เฮ้ย คุณลุง สำรวจอะไรได้ไหมเฮ้ยเอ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 ้ย เออมาสิมาสิ อืมว้าฮ่าฮ่า มาเลยมา โอ้ดีที่เขาเดินไม่เร็วเนอะเออฮะ เอาแล้วทำไมฉันวนกลับมาที่เดิมเนี่ย เป็นลูปเหรอลูปไม่มีสิ้นสุด เดี๋ยวคุณลุงอยู่ไหน คุณลุง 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 เราต้องสำรวจอะไรไหมอ่ะ โอ้ย อ้าว โผล่มาที่ไหนเนี่ย เหมือนจะหนีพ้นแล้ว แล้วทำไมถึงมีผู้ติดเชื้ออยู่ เออ นี่ไม่ใช่โลกหลังความตายหรอ ในโลกหลังความตายก็มีเหมือนกันหรอ เออ นั่นสิ แต่เมื่อกี้มันก็เหมือนบ้านคนธรรมดานะ ว่าแต่นี่ใครอะ แปะได้ปะ มีลูกไฟด้วยนะคะ ฮะ คุยได้ไหม ลองดูก่อน อืม ในห้องที่ไม่ได้รับผลกระทบจากความทรงจำที่ล่องลอยอยู่ ก็อาจจะได้พบคนอื่นด้วย หมายความว่าไงหนอ อ๋อ นี่ไม่ใช่คนสินะ หรือว่าลูกไฟอันนี้คือความทรงจำที่ล่องลอยอยู่หรือเปล่า เราก็เลย เจอคนที่เป็นตัวเป็นแสงแสง ทางเข้าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากความทรงจำ พอเข้าไปแล้วก็จะโผล่ไปในสถานที่ ไม่เหมือนเดิม ดังนั้นถึงจะเดินทางเป็นกลุ่ม แต่พอผ่านประตูเข้าไปแล้ว ก็จะกลายเป็นอยู่คนเดียวเหมือนเดิม สุดท้ายแล้ว ก็ต้องค้นหาความทรงจำเพียงลำพังอยู่ดี อ๋อ ตอนเข้ามาก็เลยแยกจากกัน เพราะว่าพอ เข้าประตูมาแล้วไปโผล่คนละที่นะคะ แต่เรายังคุยกันได้นี่นะ อยู่ๆสภาพของเขาวงกตก็เปลี่ยนไป เกิดอะไรขึ้นนะ นั่นนะสิ เกิดอะไรขึ้นนะ ยุ่ง มีอะไรอ่ะ ลูกไฟสีน้ำเงินนี่อะไรโดนได้ปะ จ้า โดนแล้วกลับมาที่เดิม งั้นลองไปยังไง ไปอย่างนี้ แล้วประตูอยู่ที่ไหน ยง อืมฮึ ฮึบ ยึบ นี่ไม่น่าจะโดน นี่โดนไหม วิ่งที่ประตู เอ้ย อึ๊บ บึ๊บ บึ๊บ เย่ โผล่มาที่ไหนอีกเนี่ย ข้างๆเหมือนเป็นแฟลต เป็นตึกอาคาร อะไรนี้นะคะ โอ้ เดินเข้าไปได้ ฮ่า นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีซอมบี้ด้วยนะคะ ทำไมใส่ชุดเหมือนกันเลยล่ะซอมบี้ นี่เป็นที่ทิ้งขยะใช่ไหมเนี่ย ไปดีกว่า อืม นี่มีคนขาวๆ ใครเอ่ย ฮัลโหล อย่างเงียบสิ เอาเงียบ แล้วก็มีคนอยู่ เดี๋ยวคุณป้า ผมไม่รอขนาดถึงต้องกรี๊ดใส่เลยเหรอ เปิดไม่ได้อีก แปว อันนี้ก็เงียบ ข้างนี้เนาะเข้าได้ ที่ไหนเอ่ย ไง เธอคือคนที่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้สินะ เอ๊ะ ก็ ครับ จริงสิ เพราะนี่เป็นโลกหลังความตายนี่นะ ถึงจะมีก้อนแสงมาคุยด้วย ก็ไม่น่าตกใจหรอก เดี๋ยวตกใจบ้างก็ได้นะ อ่า ที่นี่คือที่ไหนกันแน่ครับ ที่นี่เป็นวงกตแห่งความทรงจำ ที่ความทรงจำหลากหลายล่องลอยอยู่ แต่เดิมเป็นที่ที่สงบสุขมากกว่านี้ แต่เดิมเหรอ อืม ความจริงแล้ว ความจริงแล้วอะไรอะ อย่าเพิ่งตัดไปสิ เส้นทางอื่น อ๋อ นี่เรากลับมาเล่นเป็นอากิโกะแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเข้าข้างขวาไม่ได้เราก็ต้องเข้าข้างซ้าย ขอพรด้วย <laughs> ช่วยลูกช้างด้วย โอ้โห โอ้ไม่เหมือนกันแฮะ ทางนี้ดู น่ากลัวกว่าเยอะเลย โย สวัสดี ยักษ์เหรอ อืม เออ ไม่เหมือนกันจริงด้วยแฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขอคุยด้วยก่อน ความทรงจำตอนที่คุณลุงติดเชื้อ ตอนนี้ฉันก็ยังลืมไม่ลง ฉันออกจากบ้าน ล็อกกุญแจ แล้วก็แปะกระดาษเอาไว้ ความทรงจำเรื่องนั้น ก็ล่องลอยอยู่ที่ไหน สักแห่งในเขาวงกตนี้หรือเปล่านะ เฮ้หรือว่าบ้านที่ตัวผู้ชายเข้าไปครั้งแรกหรือเปล่า ฮิโร่ อุ้ย โหศพเต็มเลย ได้ยินเสียงหวอตำรวจด้วยนะคะ ไปปลอดภัยไว้ก่อน นั่นน่ะสิ เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน จะมีอะไรมาไหมอะ อืมมีจริงๆด้วย หลบได้ไหมเนี่ย ซอมบี้มาทำไมเดินช้าจังอะ มาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่ ฮึบ เจ้า ตบขวางเดียว เดี๋ยวสิเดี๋ยวโอเคโอเคไปละปะปะ ไม่มีไม้ใช่ไหม โอเค ไปไม่ได้ต้องเข้าบ้านอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เข้าไม่ได้ อืม อืม อ๋อเมื่อกี้อะไรเนี่ย เปิดไม่ได้นี่มีประตู รู้สึกว่าข้างในนี้น่าจะมีอะไรน่ากลัวอยู่ ควรเปิดไหมนะ เอาไงเดียวเปิด ค่ะ ก็คิดไว้แล้วเชียว โอเวอร์เลย ขอโทษนะอากิโกะ ไม่เปิดแล้วชิ อ๋อ อุ้ย เงานั่นมัน โทรศัพท์ ภาพพิมพ์หิน สีแดง ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ภาพพิมพ์หรอเป็นลูกแก้วหรอ ลูกเจ้าลูกกลมๆนี้คืออะไร หยิบไม่ได้ อ้าวแล้ววางไว้ทำไม คือคงไม่ได้จะเดินออกมาใช่ไหมคะ ทำอะไรอยู่คะ รีบไปก่อนที่คุณลุงจะเปลี่ยนใจดีกว่านะ อืมอืมอืม เมื่อกี้มันอะไร พังงับพังงับ ถ้าเกิดเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง จะไปต่อได้ คือยังไงกันเส้นทางที่ถูกต้องเหรอ เมื่อกี้มีตัวอะไรด้วย อ้าว อุ้ยโอ้โหฟุกมาก ห้า อุ้ยฟื้นพลังได้ด้วย เรามีพลังลดด้วยเหรอ มี เอช พี อยู่สามสี่สามนะคะ ห้องนี้ก็น่าจะต้องเลือกทางเหมือนกันละมั้ง เนอะนั่นนี่อะไร โดนได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ ค่ะ อ๋อ โดนแล้ว เอช พี ลดนะคะ อยู่ จ้ะ ไม่นะ อึบไปก่อนละ คราวนี้เราไปทางขวาบ้างไหม ไปไม่ได้นี่นี่นี่ อ้าไม่ได้ ข้างบนมีทางไหมอะ เนี่ย ก็ไม่ได้ ฮึบ มีประตูไหมนี่นี่นี่ เย้ แต่เราต้องเดินอีกใช่ไหม อ๋อฮะมาแล้วเชียว อันนี้ลองไปทางซ้ายก่อน ไม่ใช่งั้นลองไปทางขวา อันนี้ไปแล้วเนาะอันนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวสิเพิ่งตามมา ไม่ใช่ อะไร เหมือนจะ เอาเอา เอาฟุกมาก เดินย้อนกลับมาแล้ว ใช่ซะงั้น ถ้าจะไปต่อจำเป็นต้องมีหินสีแดง เอาอยู่ที่บ้านนั้นนี่ กลับไปเอาใช่ไหม เอากลับไปทางไหนอะ กลับทางนี้เหรอ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มี อุ้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้เหรอ มีรอยบุ๋ม อืมอ๋ออ๋อเป็นสวิตช์เปิดประตูนี่เอง ไอ้ยะกลับมาอีกแล้ว รอยเมื่อกี้ก็ รอรับเราอยู่นะคะ อ๋อนี่ไง ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นกับดัก หยิบนะหนึ่งสองฮึบ อุ้ยเออโอ้โห เออว่าแล้วเชียว เห็นสิจ้า แล้วอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดีที่มันเดินช้านะเนี่ย บายน่าจริงมาสิมาสิ มาสิไปละ แงะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอา เอา เออเอา ก็จะลูบกันอยู่แถวนี้นะคะ อันนี้ออกได้ไหมอะไม่ได้หรอ สีฟ้าฟ้าข้างในห้องนี้หรือเปล่า ออกมาสิจ้าออกมา ออกมาสิอุ้ยมาสองเลย นี่เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าเดี๋ยว ฮือหนีเร็วสะโอยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะโอ้ยใช่ไหมอ๋อโอเค เฮ้อ ใช่ งั้นก็เอาหิน มาไว้ตรงนี้ ใส่ได้นะ วางสิวาง อ๋อ ประตูเปิดแล้ว อุ้ย กลับเข้ามาในเมืองอีกแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรอีกบ้าง ยังไงเรามาลุ้นหนีซอมบี้กันต่อในตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย